คุณผู้ชมคะหลังจากรู้ผลคะแนนของ PISA เมื่อวานนี้ต้องบอกว่านักการศึกษาหลายคนครูอาจารย์เองก็ออกมาโพสต์เรื่องนี้นะคะและระบุความเป็นห่วงกังวลด้วยว่าอย่าต้องไปถึงขั้นว่าจะต้องมาติวสอบ PISA กันอีกการออกนโยบายหลังจากนี้มันก็จะกลายเป็นภาระของครูของผู้ปกครองกันต่อไปด้วยค่ะวันนี้รายการของเราก็เลยชวนนักวิชาการด้านการศึกษามาช่วยวิเคราะห์ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากคะแนนสอบของเด็กไทยรอบนี้นะคะพูดคุยกันกับอาจารย์ณิชาพิทยาพงศกรนักวิจัยอิสระด้านการศึกษาหรืออาจารย์ทรายนะคะอาจารย์ทรายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์ทรายคะเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีท่านผู้ชมด้วย
เห็นผลคะแนนล่าสุดของ PISA แล้วค่ะ
ก็ ต้องบอกว่าทั้งทั้งไม่แปลกใจแล้วก็ทั้งแปลกใจนะคะในหลายๆอย่าง
อืม ค่ะ
ค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้เนี่ยกระทรวงศึกษาเองก็ออกมายอมรับว่าน่าจะเป็นผลมาจากโควิดบ้างความเหลื่อมล้ำบ้างแต่สำหรับตัวของอาจารย์เองอาจารย์วิเคราะห์ว่าผลคะแนนที่มันออกมาตกต่ำขนาดนี้มาจากปัญหาอะไรคะอาจารย์คะ
เอ่อค่ะจริงๆน่าจะมีคนวิเคราะห์ไปเยอะแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราดูจากตัวรายงานฉบับเต็มของ
อืม
โอ อี ซี ดี เอ่อที่เล่าผลของ PISA ในประเทศต่างๆแล้วก็แนวโน้มภาพรวมของโลกนะคะเราจะพบว่าเอ่อในรอบที่ผ่านมาซึ่งเป็นช่วงการประเมินหลังโควิด หลายๆประเทศนี่มีผลคะแนนที่ตกลงทั้งนั้นเลยนะคะเรียกว่าเป็นต่ำเป็นประวัติการณ์เท่าที่เคยมีการทดสอบ
ค่ะ
PISA มา
อืม
เอ่อประเทศไทยเนี่ยก็ล้อไปกับเทรนด์นี้นะคะซึ่งแน่นอนว่าโควิดเนี่ยมีผลกระทบแต่ว่าในขณะเดียวกันบางประเทศเนี่ยทำไมกระทบน้อยกว่าพอเขามาดูเนี่ยก็พบว่าหลายประเทศที่ค่อนข้างจะ perform ได้ดีใน PISA เนี่ยจะมีการปิดโรงเรียนที่ไม่ยาวนานเท่ากับของของเรานะคะแล้วก็มีความพยายามที่จะช่วยเหลือสนับสนุนนักเรียนในช่วงที่ต้องเรียนออนไลน์ได้อย่างดีอันนี้ก็
อืม
คิดว่าเป็นปัจจัยอันหนึ่งที่ทำให้แต่ละประเทศออกมาแตกต่างกันแต่ว่าส่วนหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยต้องยอมรับว่าแนวโน้มที่คะแนนต่ำลงเนี่ยมันมีมาก่อนแล้วก่อนที่จะมีโควิดตั้งแต่ประมาณปีรอบ สองพันสิบแปด นะคะ สองพันสิบห้า ก็ค่อนข้างทรงตัวแล้วก็ต่ำลงมาอยู่แล้วดังนั้นมันจะมีทั้งปัจจัย นอกประเทศอย่างโควิดแล้วก็ปัจจัยในประเทศเองด้วยค่ะ
ค่ะอาจารย์คะมีคำหนึ่งที่อาจารย์เคยพูดแล้วก็โพสต์เอาไว้หลังจากที่ผลคะแนนสอบ PISA ออกมาคือปัญหาเด็กไทยเก่งกระจุกอ่อนกระจายค่ะตรงนี้หมายความว่ายังไงคะอาจารย์ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์แบบไหนคะ
ค่ะคือตัวคะแนน PISA เนี่ยต้องบอกก่อนว่า PISA เป็นการประเมิน ตัวระบบการศึกษานะคะคือไม่ได้จะบอกว่าเด็กคนไหนเก่งไม่เก่งแต่ว่าต้องการจะเห็นภาพรวมว่าในแต่ละประเทศเนี่ยเขาทำให้เด็กส่วนใหญ่หรือส่วนมากในประเทศเนี่ยมีเกิดการเรียนรู้อย่างไรบ้างนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วในของประเทศไทยเนี่ยถ้าเราดูคะแนนรวมเราจะเห็นว่าคะแนนต่ำลงสื่อหลายๆที่ก็คงมีการนำเสนอแล้วล่ะแต่ว่าถ้าเราไปดูในรายละเอียดอะค่ะว่าสำหรับเด็กบางกลุ่ม เขาอาจจะมีผลสัมฤทธิ์เนี่ยเทียบเท่ากับเด็กในประเทศชั้นนำอย่างสิงคโปร์ ฮ่องกงไต้หวันอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าเด็กส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ย ไม่ได้มีไม่ได้มี performance ในระดับนั้นเนาะไอเนี้ยมากกว่าที่มันเป็นปัญหาก็คือภาพของความเหลื่อมล้ำในตัวระบบการศึกษาไทยเองนะคะอันนี้ก็จะเป็น สาเหตุสำคัญ ถ้าเกิดเราไปดูตัวข้อมูลรายละเอียดของผล PISA นะคะโดยที่ PISA เนี่ยเขาจะสอบสามวิชา
ค่ะ
คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์แล้วก็การอ่านและแต่ละวิชาเนี่ยเวลาเขารายงานผลเขารายงานเป็นระดับค่ะระดับหนึ่งถึงหก หนึ่งและสองเนี่ยคือระดับที่ทำได้ต่ำกว่าที่เด็กอายุสิบห้าควรจะทำได้นะคะ
อืม
ส่วนห้าและหกเนี่ยถือว่าเป็น high performer คือทำได้ดี ในระดับที่ จะมีทักษะในการที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ในอนาคตข้างนอกอะไรอย่างนี้นะคะทีนี้ถ้ามาดูสัดส่วนว่าของเด็กไทย มีเด็กส่วนใหญ่ เป็นเด็กกลุ่มไหนก็จะเป็นเราจะพบว่าเด็กส่วนใหญ่ของไทยเนี่ยเป็นเป็น low performer
อืม
คือมีทักษะพื้นฐานในสามวิชาเนี่ยไม่เพียงพอที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้นะคะอาจจะ
ค่ะ
บางวิชาก็อาจจะเกินครึ่งเลย
อืม
ส่วนเด็กที่จะเป็น high performer เนี่ยมันมีแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่ว่าหนึ่งร้อยคนเดินมาเนี่ยจะมีแค่หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ทำได้ดีเทียบกับระดับประเทศ top ๆของโลกซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นเป็นสภาพปัญหาของเก่งกระจุก เอ่ออ่อนกระจาย แล้วมันก็จะไปเชื่อมด้วยกับภาพของโรงเรียนนะคะก็คือพบว่ามันมี
อืม
มันเด็กที่เก่งเนี่ยก็มักจะมาจากโรงเรียนเดียวกัน
อืม ค่ะ
เด็กที่อ่อนเนี่ยก็จะมีกระจายอยู่แพร่ไปหมดดังนั้นนี่คือภาพของระบบการศึกษาที่เราได้จากการดูข้อมูลในละเอียดของPISAนะคะ
ค่ะ อาจารย์เมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของการสอบ PISA ว่ามันอาจจะไม่ได้วัดความเก่ง แต่ว่าเนื้อหาหรือว่ารายละเอียดที่อยู่ในข้อสอบตรงนี้มีความสำคัญ เมื่อสักครู่ในรายการยกตัวอย่างมา ข้อสอบในปี สองพันสิบแปด ค่ะอาจารย์โจทย์ยาวมาก คำถามก็เยอะมาก อาจารย์ช่วยวิเคราะห์ให้เราฟังหน่อยว่าเนื้อหาในการสอบของ PISA เนี่ยค่ะ มันช่วยทำให้เหมือนเด็กไทยต้องใช้หรือว่าเด็กทั่วโลกเนี่ยต้องใช้ทักษะอะไรบ้างถึงจะตอบคำถามแต่ละข้อได้นะคะอาจารย์
โอ้โหการทดสอบของPISAเนี่ยไม่ ต้องบอกว่าแตกต่างจากการเรียนการสอนปกติของไทยมากนะคะ
ค่ะ
ถ้าเรามาดูนิยามความพยายามที่เขาจะวัดเนี่ย ยกตัวอย่างคณิตศาสตร์นะคะคณิตศาสตร์เนี่ยเขาอยากจะดูว่าเด็กมีความสามารถในการให้เหตุผลโดยใช้คณิตศาสตร์ หรือว่าเอาคณิตศาสตร์มาใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาที่เจอในโลกจริงได้หรือไม่
อืม
อ่ารวมถึงแบบมีความรู้จักรู้จัก concept หรือกระบวนการคิด ข้อเท็จจริงเครื่องมือในการที่จะอธิบายหรือคาดการณ์ปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้หรือไม่
อืม ค่ะ
แสดงว่าอันนี้เนี่ยซับซ้อนมากนะคะต้องต้องอาศัยการ ทั้งเข้าใจ ทั้งการตัดสินใจแล้วก็การทำความเข้าใจปัญหาในโลกจริงด้วยเนาะ
อือฮึ
หรืออย่างการอ่านนะคะการอ่านเนี่ยPISAจะเน้นไปเรื่องของการทำความเข้าใจ การตีความแล้วก็คิดใคร่ครวญเกี่ยวกับข้อความนะคะส่วนใหญ่จะเป็นข้อความที่ค่อนข้างยาวให้บริบทให้สถานการณ์มาแล้วเด็กจะต้องตัดสินใจหรือต้องตีความออกมาให้ได้นะคะ
อืม อืม
เอ่อถ้าเป็นวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือจะวัดว่าเขาสามารถที่จะเข้าใจไอเดียในทางวิทยาศาสตร์ไหมแล้วก็สามารถที่จะอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆอย่างเป็นเหตุเป็นผล เอ่อใช้ concept ในทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายปรากฏการณ์ที่ตัวเองเห็นรวมไปถึงการตีความ ข้อมูลเนาะ data หรือว่าหลักฐานต่างๆ ตีความในแง่ของวิทยาศาสตร์นะคะก็จะเห็นว่ามันมันเป็นการใช้ทักษะการคิดขั้นสูงมากกว่าที่จะเป็นการจำข้อมูลจำเนื้อหาแล้วก็เอาเข้าไปตอบนะคะในห้องสอบ
ค่ะ ค่ะ ก็เห็นตัวอย่างไปค่อนข้างยากมากๆ แล้วก็ต้องใช้สมาธิต้องใช้เวลาในการตีความตัดสินใจอย่างที่อาจารย์บอกไป ล่าสุดเนี่ยอาจารย์มันเริ่มเห็นข้อเสนอที่ออกมาว่า ถ้างั้นให้เด็กไปฝึกทำข้อสอบ PISA กันเลย ก็เลยมีอาจารย์หลายคนออกมาแสดงความกังวลห่วงใยค่ะว่าอย่าให้ไปถึงขั้นต้องไปติวสอบ PISA กันอีกในอนาคตเลย อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงการเห็นข้อสอบการได้ลองทำก่อน
ค่ะ
และจะป้องกันยังไงไม่ให้ไปถึงขั้นต้องติวค่ะอาจารย์คะ
ค่ะเอ่อดิฉันคิดว่า เอ่อการที่ได้เห็นข้อสอบนี่ไม่ไม่ใช่ความผิดอะไรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆข้อสอบPISAเนี่ยเขาก็มีเปิดเผยทุกปีสามารถเข้าไปดูเข้าไปศึกษาได้แล้วก็ถ้าครูและนักเรียนหรือแม้กระทั่งคนกำหนดนโยบายเนี่ยได้ไปเห็นและลองทำเนี่ยอาจจะเห็นภาพว่าโอ้ตอนนี้คือระบบการศึกษาในโลกเนี่ยเขาเขาคาดหวังการเรียนรู้ระดับนี้จากนักเรียนฉันคิดว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรแต่ แต่การติวเนี่ยคืออีกเรื่องหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
แต่คิดว่าตอนนี้เรากำลังสับสน ระหว่างเป้าหมายกับการประเมิน
ค่ะ
เป้าหมายจริงๆของระบบการศึกษาคือการทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้ ซึ่งการเรียนรู้นั้นมันมีมากมายหลากหลายรูปแบบใช่ไหมคะ ส่วนการประเมินหรือPISAเนี่ยมันเป็นแค่รูปแบบหนึ่งในการประเมินแล้วไม่ใช่ระบบประเมินเด็กมันต้องการจะประเมินระบบการศึกษาค่ะ
ค่ะ
ที่เขาออกมาแล้วทำทั่วโลกเนี่ยเพราะว่าเขาอยากจะ อยากจะเห็นว่าระบบการศึกษาในแต่ละประเทศเนี่ยมันมีความแตกต่างมีพัฒนาการแล้วก็มีปัจจัยอะไรที่ทำให้การศึกษาในบางประเทศเนี่ยเข้มแข็งกว่าประเทศอื่นๆดังนั้นการประเมินเนี่ยมันเป็นปลายทางนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างมากๆคือ
อืมค่ะอาจารย์
PISA เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อที่จะมาให้ข้อเสนอทางนโยบายค่ะ
อืม
คือดังนั้นเขาไม่ได้วัดคะแนนของเด็กอย่างเดียวแล้วบอกว่าประเทศนี้แย่ประเทศนี้ประเทศนี้ดีแต่ว่าเขาเก็บข้อมูลอื่นๆอีกมากมายทั้งเรื่องสถานะครอบครัวของเด็ก
ค่ะ ค่ะ
ทั้งเรื่องการความรู้สึกมีส่วนร่วมในโรงเรียนอะไรเหล่าต่างๆเหล่านี้ก็เพื่อที่จะเอามาประมวลผลรวมกับผลคะแนนเพื่อที่จะเข้าใจว่าอ๋อเด็กที่มาจาก background อย่างนี้เขาจะมีผลแบบนี้ในประเทศนี้มันมีความเหลื่อมล้ำต่ำหรือความเหลื่อมล้ำสูงความเหลื่อมล้ำมันส่งผลยังไงบรรยากาศในห้องเรียนส่งผลยังไง
อืม
อย่างนี้นะคะเพื่อสุดท้ายแล้วมันจะนำไปสู่ข้อเสนอเชิงนโยบาย
ค่ะ
ว่าอ้าวงั้นตัวระบบเนี่ยเราจะปรับ เราจะปรับกระบวนการเรียนการสอนอย่างไร เราจะช่วย support เด็กที่มาจากครอบครัวยากจนอย่างไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในหลาย ๆ ประเทศที่เขาเจอก็คือว่า ประเทศที่เป็น top performer ประเทศชั้นบน ๆ ของตารางเนี่ย สิ่งที่เขาทำได้ดีคือการช่วยเหลือเด็กยากจน
อืม
และเด็กที่อ่อน นะคะ ไม่ใช่การไปดึงเด็กที่เก่งให้ขึ้นไปเก่ง เพราะว่าเมื่อประเมินออกมาเป็นตัวระบบ ถ้าคุณช่วยเด็กแค่บางกลุ่ม มันก็จะเห็นอยู่ดีว่าในระบบเนี่ย มันมีความเหลื่อมล้ำสูงและคะแนนเฉลี่ยก็ไม่มีวันที่จะเพิ่มขึ้นได้ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ อาจารย์ชัดเจนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ประเทศไทยอาจจะต้อง ตอบโจทย์ด้วย แล้วก็แก้ปัญหาให้ตรงจุดอย่างที่เป็นข้อเสนอของอาจารย์ด้วย วันนี้ขอบคุณอาจารย์ทรายมากเลยนะคะ ที่มาร่วมวิเคราะห์ในรายการของเราค่ะ อาจารย์คะ